ถัดมาครับ activity 8 นะครับ choose the correct verb form นะครับ คราวนี้ให้เลือกแค่กริยาที่เหมาะสมกับลักษณะของการรายงานหรือ indirect speech นะครับ แอนบอกอย่างนี้ครับ In 2009 we moved to China นะครับ เราย้ายไปเมืองจีนในปี 2009 นะครับ ก็ใช้โครงสร้างให้เหมาะสมครับ 2 ครับโทนี่บอกว่าไงครับ I นะครับกริยาที่ในตัวเลือกคือ watch ดู ฉันดูทีวีนะครับ ตอนที่ Lily call โทรหาฉันนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของประโยค direct ที่หายไปคุณก็เติมให้สมบูรณ์นะครับ อยู่ที่ 3 ครับ อันนี้ direct หายไปเหมือนกันนะครับ มีคำว่า has นะครับ แล้วก็ been อ๋อก็คือเป็นคนที่ใจดีนะครับ จอห์นเป็นคนที่ใจดีกับฉันมากๆนะพอเป็น indirect ก็ตามนี้ปรับให้เหมาะสมนะครับ ข้อ 4 มี direct มาให้ครับ เติม indirect ให้เหมาะสม ว่าไงครับ ว่าจอห์นบอกว่าคุณควรที่จะให้ความสำคัญในชั้นเรียนมากขึ้นนะครับ ข้อ 5 ครับ why interest in English นะทำไมคุณจึงสนใจในภาษาอังกฤษ อันนี้ direct หายไปนะทำให้เป็น indirect อย่างนี้นะครับ ข้อ 6 ครับ I can help you Melanie นะครับ ฉันสามารถช่วยคุณได้นะ เราให้เป็น indirect อย่างไรนะครับ ข้อ 7 I'll be there for 5 days ฉันอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 5 วันนะครับพอเป็น indirect จะเป็นอย่างไร และข้อ8ครับ direct หายไปนะครับ เราจะนะทำการบ้านเสร็จแล้วเมื่อตอนที่คุณโทรมานะครับ ก็ทำให้เป็น indirect ตามที่เห็น และจะสามารถกลับไปเป็น direct ได้อย่างไร ลองเลือกดูนะครับข้อ 9 ครับนะฮะ Kitty บอกว่านะครับ you repeat this for me please นะครับ ย้ำให้อีกทีได้ไหมนะเดี๋ยวดูเอาครับว่าควรใช้อะไรสถานการณ์ข้างบนตรงนี้นะและนั่นนำมาสู่ activity 9 ครับ choose the correct direct speech for each indirect speech นะครับ ตัวนี้มีประโยค indirect มาให้นะครับ สิ่งที่คุณต้องหาคือประโยค direct ด้านล่างคือตัวไหนนะครับ ผมจะอ่านสถานการณ์ที่เป็น indirect ให้กันแล้วกันนะครับ Linda told me นะครับ they had lived in Chonburi in 2012 นะครับ Linda บอกฉันว่าพวกเขาได้อยู่อาศัยในชลบุรีในปี 2012 นะครับ ข้อ 2 ครับ Edin said they'd already eaten when he arrived นะครับ เอดินบอกว่าพวกเขาได้เริ่มทานอาหารไปแล้วตอนที่เขาไปถึงนะครับ ข้อ 3 ครับ Eliza said she couldn't remember his name เธอบอกว่าเธอไม่สามารถจำชื่อของเขาได้นะครับ ข้อ 4 ครับ Ida said that I could be better soon นะครับ Ida บอกว่าผมจะสามารถดีขึ้นในเร็วนี้นะครับ และข้อ 5 ครับ Willie asked me who I'd seen นะครับ Willie ถามฉันว่าฉันไปเจอใครมานะครับ ก็เลือกคำตอบให้เหมาะสมในลักษณะของ direct speech และนั่นมาสู่ภารกิจสุดท้ายครับ activity 10 อันนี้จะเป็นการประยุกต์บูรณาการความรู้ทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งจะมีสถานการณ์ให้เป็นภาษาไทย ซึ่งสิ่งที่คุณต้องทำก็คือนะครับ บอกว่ามันควรจะได้รับการแปลเป็นภาษาอังกฤษอย่างไรนะครับเมื่อเช้านี้เธอถามผมว่ารถไฟจะออกกี่โมงนะครับ ข้อ2ครับเธอถามฉันว่าทำไมฉันจึงร้องไห้นะครับ คาร่าบอกว่ารถไฟที่เธอไปน่าจะออกวันเดินทางวันนี้เวลา9นาฬิกา30นาทีนะครับแอนดรูถามฉันว่าสนุกกับงานปาร์ตี้หรือเปล่านะครับ เขาถามกับฉันว่าจะบอกเขาได้ไหมว่ารถไฟจะออกกี่โมง ซึ่งตรงนี้จะเป็นแบบฝึกที่ เป็นการตรวจสอบการวัดความรู้ความเข้าใจของทั้งหมดในลักษณะของประโยคที่เป็นลักษณะของการ ส่งต่อเอามาเล่าบอกกันอีกทีเรียกว่า indirect speech อย่างเหมาะสมนะครับก็ลองทดสอบทำดูครับ แล้วไปฝึกกันต่อในชั้นเรียนครับ